วุ้นเส้นวุ้นเส้นแม่งโม้ ชีวิตนี้เพื่อชาติ ชีวิตนี้เพื่อประชาชนมันโม้นะ มันหลอกคนเขมร พี่น้องครับ ถ้ามันทำอะไรเพื่อชาติเพื่อประชาชน พูดหยาบๆนะฮุนเซนนะมึงจะก่อสงครามทำไม มึงจะรบทำไม มึงจะยิงประเทศไทยทำไมมึงทำเพื่อ นะครับมึงทำเพื่อตัวมึงเองเท่านั้นแหละฮุนเซนเลย มึงไม่ได้ทำเพื่อประชาชนประชาชนเขาก็ลำบาก นะอยู่แล้วไม่มีจะกินต้องหลบหนีต้องมาหางานทำในประเทศไทยเพราะความยากจน เขมรไม่มีงานทำไม่มีธุรกิจไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีเงินมีทองประเทศคุณแย่มีแต่การพนันมิจฉาชีพยาเสพติด นะครับฟอกเงินเต็มบ้านเต็มเมือง ทุจริตคอร์รัปชันเขาต้องหนีตายมาทำงานประเทศไทยบางคนก็ต้องมาเป็นขอทาน นะโดนอินฟลูเอนเซอร์บางคนไล่จับอยู่เนี่ย เจอขอทานเขมรไม่ได้ต้องรีบไปจับเลยอินฟลูคนนี้ นะครับเนี่ยพอจับปุ๊บเลยแม่เปิดรับบริจาคเลยคนชอบ จับขอทานเขมรผมจับเรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมโอนนะครับเต็มไปหมด นะครับเพราะนั้น ทุกวันนี้ที่นายวุ้นเส้นมันทำไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเพราะมันทำให้ประชาชนลำบากกว่าเดิม คนหลายแสนคนชาวเขมรที่มาทำงานในประเทศไทยก็ต้องไปกลับไปที่เดิม นะครับเพราะนั้นฝากนายวุ้นเส้นนะครับว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อประชาชนและไม่ได้ทำเพื่อชาติ นะครับคุณไป ก่อสงครามเนี่ยประเทศชาติคุณได้ประโยชน์เลยทหารคุณก็ไปไงตุย เจ็บ นะยุทโธปกรณ์ก็เสียหายมันได้ประโยชน์แล้วไม่มี คุณอยู่ติดกับประเทศไทยมาตั้งนานแล้ว นะครับวันดีคืนดีนะเออมาทวงคืนประสงค์ประสาทเนี่ยอยู่ดีๆก็มีเรื่องเวลาขึ้นมาโดยไม่มีที่มาที่ไป เพราะคุณกับทักษิณทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวที่คุณเป็นเพื่อนกันมา เราไม่รู้ว่าคุณมีผลประโยชน์อะไรกันและทะเลาะกันเรื่องอะไร แต่ทักษิณกับลูกสาวเขาเนี่ยสองพ่อลูกในประเทศไทยบอกว่า นะครับว่า วุ้นเส้นไม่พอใจเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับกับการ เปิด Entertainment Complex เพราะมันจะแย่งลูกค้าคุณ ตัดท่อน้ำเลี้ยงคุณตัดทางทำมาหาได้หารับประทานของคุณ นะครับอันนี้ก็คือพ่อลูกชินวัตรเขาว่าอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้นะ ว่ามันจริงมันเท็จยังไงเพราะว่าสองพ่อลูกเขาบอกเฮ้ยประเทศชาติเขมรกับไทยทะเลาะฮุนเซนทะเลาะเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับชินวัตร เขาไม่พอใจเรื่องปราบคอลเซ็นเตอร์ นะเราก็ไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จนะครับพี่น้องครับแต่เราก็ฟังแล้วก็เราก็ไม่รู้อะไร นะครับรัฐบาลอื่น ไม่มีการสู้รบ พอแม่งตระกูลชินวัตรมาปุ๊บเนี่ยเป็นไงเกิดสงครามเลย นะเกิดการปะทะเลยเราก็ไม่รู้ว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับ นะครับนะอืม นะครับนะ นะครับ เอฟ ซี พี่เหลี่ยมไปไหนหมดวันนี้ เอฟ ซี พี่เหลี่ยม ยังไม่เห็นเลยนะครับพี่เหลี่ยมครับ นะครับอยู่แถวช่องบกได้ยินเสียงระเบิดทุกวันเลยครับ ครอบครัวไม่อพยพ รอดูสถานการณ์พรุ่งนี้เชื่อในทหารไทย นะครับรักษาแผ่นดินไทยไว้เพื่อคนไทย นะครับนันนี้ก็ฝาก นะครับนะ บ้านเมืองพังสูญเสียชีวิตรัฐบาลมีเงินเยอะ นะครับนะอืมนะครับอันนี้ก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ นะครับสี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับนะ เฟซบุ๊ก ของกองทัพเรือ นะครับโพสต์ข้อความขอความร่วมมืออย่างจริงจัง นะครับในการงดแชร์ภาพ หรือข้อมูลเคลื่อนไหวของกองทัพ ถึงแม้ท่านจะเจตนาดีอาจทำให้ทหารแนวหน้า และประชาชนเสี่ยงอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกหิวแสง ไอ้พวกอินฟูทั้งหลายที่อยากทำคอนเทนต์รับบริจาค นะครับเดี๋ยวนี้ไอ้พวกอินฟูที่หิวแสงทำคอนเทนต์ รับบริจาคมันเยอะ นะผมไม่ได้บอกว่าใครเต็มไม่หมด มันเป็นอินฟูแล้วก็ทำคอนเทนต์นะเพื่อชาติเพื่อทหารเพื่อประชาชนอ่ะอินฟูบางคนแม่งใส่ชุดเกราะเลยฮะ จะไปใส่ชุดเกราะได้ไงมันไม่ได้เป็นทหารนะครับการเอาชุดเกราะมาใส่นี่ผิดกฎหมายนะ นะครับ ชุดเกราะเป็นเอ่อเขาเรียกเครื่องมือทางอะไรยุทธวิธี ต้องได้รับอนุญาตจากกระทรวงกลาโหมอินฟูบางคนนี่แม่งแต่งตัวเหมือนทหารแล้วครับ แล้วก็โพสต์นะครับรับบริจาคเพื่อทหารเพื่ออะไรต่างมันเต็มไปหมด ตอนนี้กองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศก็เตือนล่าสุดครับกองทัพเรือบอกว่าขอความร่วมมือพวกอินฟูทั้งหลาย และทุกคนนะครับ งดแชร์ภาพงดไลฟ์สด นะครับ นะครับ เอ่อการเคลื่อนไหวของกองทัพ เพราะมันจะทำให้เขมรรู้ตำแหน่ง พอรู้ตำแหน่งเสร็จแล้วแม่ก็เอาแหละ เอาไข่มาลงเอาจรวดมาลง มันก็จะเกิดการบาดเจ็บ และการตุยขึ้นมา เข้าใจนะครับพวกไอ อินฟูหิวแสงทั้งหลายนะครับหยุดทำคอนเทนต์ประเทศชาติเขาลำบากและพวกเองก็ทำคอนเทนต์แล้วก็รับบริจาคเองรวยเลยนะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องได้ทั้งหน้า นะโชว์โล่โชว์อะไรกันยิ้มหวานเปิดโล่โชว์กันเลยครับ นะครับเพราะนั้นก็ฝากนะครับอืม นะครับเดี๋ยวนี้เปิดรับบริจาคกันเพียบนะ บางคนก็เอาไปให้ทหารจริงๆบางคนแม่งก็ นะรับมายี่สิบเอาไปให้สักสิบส่วนที่เหลือเมมไม่สิบ บางคนก็ได้มาล้านหนึ่งเอาไปให้สักห้าส่วนที่เหลือก็เอาไปใช้เองบางคนก็เป็นคนดีนะเดี๋ยวนี้มันอินฟูมันมีหลายแบบ ทั้งดีและไม่ดีแต่ไม่หมดครับเยอะแยะมันอาศัยช่องทางเป็นอาชีพอย่างหนึ่งก็เรียกว่าอาชีพอินฟู นะครับอืมนะฮะ เข้าใจนะ นะครับ และไอ้พวกที่ชอบถ่ายรูปที่นั่นที่นี่ก็ถือว่าเป็นไส้ศึก นะครับแล้วเป็นคนไทยแม่งไลฟ์สดทหารมาแล้วตรงนี้ศูนย์พักพิงชาวบ้าน นะครับเองไปบอกหมดเนี่ย เขมรแม่ก็ยิงจรวดมาเนี่ยมันก็เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตเข้าใจนะเพราะฉะนั้นฝากไอ้อินฟูหิวแสงทำคอนเทนต์ยอดวิวยอดไลค์ทั้งหลายหยุดได้แล้ว นะครับอืมเออ อืม นะครับ และเขมรตอนนี้มันก็เป่าประกาศอินโฟ นะตุยไปแล้วหลายคนอะไรบ้างข่าวจริงข่าวปลอมก็ เยอะแยะไปหมด อืมเยอะแยะไปหมดนะ อืมนะครับ นะครับแล้วก็พลังประชารัฐหนุนภารกิจปกป้องชาติต้องมาก่อนอย่าไปสนใจเจรจาภาษีทำ นะครับไม่ต้องไปสนใจแรงกดดันจากสหรัฐ นะครับนะนะครับยังไงเราก็ต้องป้องกันประเทศก่อน ไม่ใช่เวลามาเจรจาภาษีทำ นะเขาจะลดภาษีไม่ลดราคาก็ช่างแม่งปล่อยให้ทำมันทำไป นะครับเราสนใจเรื่อง นะเอ่อนะครับ สนใจเรื่องประเทศชาติดีกว่าอันนี้เป็นความเห็นของ นะครับคุณธีรชัยภูวนาถธรานุบาลจากพรรคพลังประชารัฐนะ นะทำจะมาบีบคั้นอะไรเรา มันบอกให้เราหยุดยิงถ้าไม่หยุดยิงมันก็จะนะครับเขาเรียกอะไรจะไม่ลดภาษีให้ก็ช่างแม่งเถอะ นะครับอย่าไปสนใจเลยจริงไหมครับพี่น้องครับ นะช่างมัน จะทำอะไรก็เรื่องมันไป นะครับนะ อืม นะครับกระทรวงการต่างประเทศแถลงซัดกัมพูชากระทำการเลวร้ายไร้มนุษยธรรมใช้อาวุธหนักโจมตีใส่พลเรือนไทยตลอดช่วงเช้าและยังตรวจพบหลักฐานการติดตั้งอาวุธร้ายแรงวางกำลังในเขตชุมชน ใช้โล่มนุษย์เป็นเกาะกลางบังนะครับนี่เป็นรายงานเมื่อสี่นาทีนะครับข่าวด่วนนะครับคือคุยง่าย มันเอาอ่าเขาเรียกอะไร ไอ้พวกจรวดจรวดเนี่ยไปตั้งในหมู่บ้านชุมชน แล้วก็ยิงเข้ามาในประเทศไทยยิงโรงพยาบาลยิงโรงเรียนยิงบ้านเรือนประชาชน นะครับ พอทหารไทยจะยิงก็ยิงยากเพราะมันไปใช้มันไปตั้งไอ้อะไรเขาเรียกอะไรเอ่อไปตั้งอาวุธเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเราก็ไม่กล้าโจมตีกลัวจะไปเจอโดนชาวบ้านกัมพูชา อันนี้ก็คือความ เลวร้ายความไร้มนุษยธรรม ของไอ้วุ้นเส้น นะครับต้องเรียกว่าไอ้วุ้นเส้นนะ นะครับเข้าใจนะครับพี่น้องครับ อืมนะครับ เนี่ยเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอืมมีอะไรบ้างนะครับ อืมพี่เดก็ สิบนาทีที่ผ่านมากองทัพภาคสองสรุป สู้รบชายแดนตึงเครียดสูงคาดกัมพูชาเตรียมโจมตีหนัก โค้งสุดท้ายก่อนเจรจาเผยวันนี้เข้าควบคุมพื้นที่ตามแนวเส้นหนึ่งต่อห้าหมื่นบริเวณช่องอานม้าอุบล พบเขมรพยายามยึด ช่องตาเท่าภูมะเขือช่องจอมปราสาทตาควาย ตาเมือนนะครับก็คือพูดง่าย ฟังจากทัพภาคสองเนี่ยก็ เอ่อเขมรกำลังจะโจมตีหนักโค้งสุดท้ายก่อนการเจรจาก็คือมันก็มันก็พยายามถล่มประเทศไทยให้ให้สาหัสให้สาหัส นะครับนี่คือความเร็วของมัน นะแล้วก็ไอ้ส่วนไอ้วุ้นเส้นมันก็ไปไงโพสต์อ่าเหมือนเดิมไหม นะครับแล้วก็อ้างว่ามันทำเพื่อชาติประชาชนปั่นหัวคนกัมพูชาเหมือนเดิมไอ้วุ้นเส้น นะครับคุณบันอ่าคุณบุญเพลิงแชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับ